สวัสดีค่ะ หวยนานาของเรา วันนี้มีสูตรใหม่มาให้ทดลองนะคะ เป็นเลขวิ่ง เลขวิ่งบนกับเลขวิ่งล่างนะคะ ขอขอบคุณกำลังใจทุกคนนะคะที่ให้มานะคะสำหรับฮานอยของเราที่พลาดไปสองวันเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราก็ ลุ้นกันได้ทั้งเดือนแล้วเนาะ เพิ่งหลุดไปสองวันก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็ต้องมีผิดมั่งนะคะ อ่า สูตรใหม่ของเราวันนี้ อาจจะดูเหมือนจะสลับซับซ้อนนิดนึงนะคะ อันนี้สถิติย้อนหลังห้าวัน ก็ ก็ไปลองทำมาดูแล้วก็ประมาณ สิบกว่าวันก็ดูเข้าอยู่นะคะ ก็เลยลองยกมาให้ดูห้าวันสุดท้ายเนาะ เลขวิ่งบนล่างนะคะ สามตัวบนสองตัวล่าง ใช้ตัวที่ใช้ตัวตรงกลางหลักสิบของสองของสามตัวบนนะคะ หลักสิบคูณสี่ได้เท่าไหร่เอามาบวกกับหกแล้วได้เท่าไหร่มาบวกกับสามนะคะ ก็ อันนี้ก็จะได้ อ่า สองสี่เป็นแปดนะคะ อ่า ถ่ายได้ไม่ติด อ่า สองสี่เป็นแปด แปดบวก แปดบวกสี่นะคะ แปดบวกสี่เท่ากับสิบสอง อ่า บวกสี่เท่ากับสิบสองเนาะ แล้วก็บวกหก บวกหกเท่ากับแปดนะคะ บวกหกเท่ากับแปด